กลุ่มผู้มีรายได้ 30,000 บาทต่อเดือน คือกลุ่มคนรายได้ต่ำสุดของผู้ที่จะต้องเสียภาษีเงินได้ส่วนบุคคล จากเดิมที่เสียถึง 12,000 บาท แต่หลังจากนี้ไปจะต้องจ่ายภาษีเพียง 6,000 บาทต่อปี ลดลงถึงครึ่ง นี่เป็นผลพวงจากการปรับโครงสร้างภาษีเก่า 5 ขั้น เป็นโครงสร้างภาษีใหม่ที่ปรับเพิ่มเป็น 7 ขั้น กระจายฐานรายได้กลุ่มผู้เสียภาษี ลดภาระที่ประชาชนต้องแบกรับ สะท้อนถึงคนไทยมีฐานรายได้เพิ่มขึ้น พอให้รัฐสามารถปรับโครงสร้างภาษีใหม่ได้
เหมือนเราเดินขึ้นบันไดบ้านเนี่ย ถ้าบันไดเรามี5ขั้นเนี่ยเราจะก้าวด้วยความเหนื่อยถูกไหมฮะเพราะขั้นมันจะห่างแต่ถ้าขั้นเป็น7ขั้นเนี่ยเราก็จะเดินสบายๆนะครับ ประโยชน์ที่ได้เนี่ยก็คือประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์ในส่วนของอัตราภาษีเงินได้ใหม่เนี่ย มากนะครับคนที่มีเงินเดือน น้อยไปจนถึงปานกลางเนี่ยฮะจน จะได้รับสิทธิประโยชน์ของการลดภาษีครั้งนี้มากนะครับ
ตารางประมาณการรายได้ส่วนบุคคลต่อเดือนจากกรมสรรพากร แสดงความแตกต่างระหว่างการเสียภาษีตามโครงสร้างเดิมกับโครงสร้างใหม่ ที่ประชาชนทุกกลุ่มรายได้จะเสียภาษีลดลงอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งเป็นผู้มีรายได้น้อย อัตราการเสียภาษีจะยิ่งลดลง แต่การเสียภาษีน้อยลงกลับไม่ส่งผลกระทบต่องบประมาณแผ่นดิน แม้งบประมาณจะหายไปกว่า 26,000 ล้านบาท โดยมั่นใจว่าเงินส่วนนี้ประชาชนจะนำไปใช้จ่ายมากขึ้น เพราะภาษีนิติบุคคลได้ปรับลดลงก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่เพราะเงินนี้ก็เท่ากับเงินไปเสริมเศรษฐกิจได้รวดเร็วเลยไม่ต้องไปจัดสรรให้กรมนั้นกรมนี้เอาเงินไปทำนู่นทำนี่เป็นรายจ่ายของแต่ละกรมถูกไหมฮะ อันนี้ก็เป็นเงินที่อยู่ในกระเป๋าของประชาชนแล้วประชาชนก็มีเงิน เหลือจากการที่แทนที่จะเสียภาษี 10,000 ก็เหลือแค่ 5,000 เมื่อเหลือเงินในกระเป๋าอีก 5,000 ก็ปีใหม่ก็ไปใช้จ่าย
มนุษย์เงินเดือนที่องค์กรต้นสังกัดหักภาษีตามโครงสร้างเดิมก่อนประกาศใช้โครงสร้างใหม่ สามารถยื่นเรื่องขอคืนส่วนต่างได้ รวมทั้งผู้ที่ต้องยื่นเสียภาษีเอง สามารถยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพากร เป็นช่องทางที่จะได้รับเงินคืนเร็วที่สุด โดยเริ่มชำระภาษีได้ทุกช่องทาง ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2557 ซึ่งผู้มีเงินได้สุทธิต่อปี 150,000 บาทแรก ยังคงได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี อนุสรณ์ จิรทันตสินถ่ายภาพ ชาญวิทย์ ละพโต รายงาน